แซ่บค่ะ
นี่ยังนี่
อันนี้คือหนังไม้ละสิบบาทค่ะ
หนังเหรอ
ใช่หนังสิ
เพราะ บอแมนตับเนาะ
ว้าวตับนี่เลยใหม่ๆเลยค่ะ
วันนั้นซื้อไปได้กินไหมไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
<laughs>
เอา
นะค่ะ
อันไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวไหนได้เลยสองตัวนี้
ค่ะ
ก็ได้
ร้อยสี่
อ๋อ ร้อยยี่ดอ
อุ้ยร้อยสาม
โอ้ยวันนั้นมันซื้อเจ้าไหนก็ไม่รู้
ฝั่งนู้น
ใครมาฝั่งนู้นเนาะโอ้
วันนี้ไก่ตัวใหญ่นะคะ
โอ้ยตัวอย่างมัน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 ไม่มันมันมันอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี อันนี้ตัวเล็กร้อยยี่
อันนี้ไงร้อยยี่
อันนี้ร้อยสี่
วันนี้ร้อยยี่
อันนี้อันนี้ร้อยยี่อันนี้ร้อยสี่
อันนี้ร้อยยี่ นอนอนอ สาวๆเด้อเดิมอยู่
ค่ะจะเอามันใหญ่กว่ากันมากเลยนะ
โอ้ยบอกเป็นอย่างหรอก กินให้อิ่มๆน่ะ ซื้อทั้งที
เอาร้อนๆพี่
เอาละร้อนๆเอาเอาตับเอาตับให้ไม้จักบาทอ่ะ
ตับไม้ละตับห้าเลยค่ะ
ไม้ละสามสิบห้า
ใช่ใช่
ตับเนี่ยนะ
ใช่
ว้าวหมกหมูเอาไหม
ร้อยยี่
เอาไหมหมก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา หมก
ร้องหกหนึ่งร้องร้อง
หมกคืออะไร
แต่ไข่ซอยซอยไข่
อ่าเราไปกินดู
ครับ อ่า
อันนี้เดี๋ยวแกะไม้ออกเด้อ
ค่ะค่ะ
ข้าวเหนียวมีบ่
มีมีมี
เอาข้าวเหนียวสิบบาทไป
ค่ะอันนี้ซับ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 
สับสับสับ
เย่
สับเอา
สับจ้ะ มันไม่ต้องไปนั่งจีกเอง
ซอยค่ะ ขอที่หกไว้
หอยนี่ขุนมั้ง
ใช่ใช่
รวมกัน
ตับกึนแล้วก็มีตับล้วนตับหัวใจ
เออ
เอาไหมคะ
กินไม่ได้หรอกเดี๋ยวตกใจเหมือนไก่ ไก่มันตกใจง่ายเด้อ
ป่าพอว่าจะตายแดดดิ
เออ แล้วอยู่กินส้มตำไหม
ไม่เอาจ้ะ
เอาพริกมาพริก
พี่ก็มีแล้วไง
กินไป
เอาพริกหนุ่มก็ได้
พริกเหมือนข้าวเลย
ก็เป็นว่ายี่ค่ะ
ปุกละยี่สิบพริกหนุ่ม
พริกแบบอ๋อใช่
เดี๋ยวแมงดาก็ยี่สิบ
อันนี้มีแมงดาบอก
ไม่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 ได้ค่ะ
อันไหน อันนี้
ตัวใหญ่ ขอโทษนะคะ
ค่ะบรรยากาศห้วยทับทันค่ะ ไก่ย่างเจ้าไหนก็น่าจะกินได้หมดเลยบริเวณนี้ ฝั่งนู้นก็มี
ฮะ
ข้าวโพดมาได้ยี่สิบบาทค่ะข้าวหลามก็บอกได้ยี่สิบห้าบาทจ้าก็บอกสามห้าก็มีค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะ
อย่างเลยด้วย อ๋อมีสองคนเนาะ
ได้มีสองพวง
เอาเพื่อนสามสิบดู
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ารับมากำไรพวงละสองบาท
ได้เราพูด อ๋อไปเลยเองนี่
จ้าไม่ได้ทะเบียนก็มาส่งค่ะ
อ่าเอา คนเดียวแก้